อ๋อเปิดคลิป
สวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อครับผมคนหลังคันครับ มื้อนี้ก็สิพามาตกปลาอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยสมงครับมื้อนี้รู้สึกว่าน้ำสิลงแห้งครับ น้ำแห้งมื้อนี้ น้ำแห้งจนแบบจักบ่เคยตีหรอกน้ำมันแห้งหรอกปกติต้องตีอยู่ข้างบนครับมื้อนี้ลงมาหลาย มื้อนี้ก็มากับ ทีมงานลูกสมุน คุณมีแต่บักขี้ดื้อ พวกกวนทั้งหลาย น้ำแห้งครับน้ำแห้งลงมาหลายมื้อนี้ครับ น้ำแห้ง บ่มีคนมาตีครับแสดงว่าปลาบ่กินหรือปลาบ่หูเลยบ่มีคนมาตีนี่
เอาไป
ต้องรวมกันแล้ว
อย่า
ล้าง
พี่แกไม่ถึงมันลงน้ำเลยวะ
แก้วน้ำอยู่ในมือมันเสียดายน้ำ มันเยอะอยู่
เอาแม่ พี่ปืนแม่งพี่ไก่ วีวะ กินนอนอะไรก็ชิวอ่ะ ขนมไม่หลุดจากมือเลย ไปไหนมึง พี่อันนี้คือผู้กำกับ
บอกให้เงียบๆเปิดแล้ว
บ้าเลย
เอาหลุดแล้วล่ะ
ไม่ติดยังไง
เดี๋ยวย้ายที่ใหม่ย้ายที่ใหม่ก็ตักไป ย้ายที่ย้ายที่
ย้ายทำไมย้ายเผื่อจะตั้งของอะไรก็นาน
อัดคลิป
กินบ่ มาแล้วครับ ตัวแรกครับปลากระมัง ใส่ยังใส่งามเลยครับปลากระมังตัวแรก
จะเล่นจะเอาอย่างเดียว จะสักโดน หนึ่ง
ปลาบ่กินเล่นน้ำหรอกมื้อนี้
มากิน เก็บ จะกลับบ้านเหรอ ไอ้ที่ป้าสุกแล้ว ภาษาปลากิน มากิน เก็บ จะกลับบ้านเหรอ
มีใครนะ
แต่มันยังดูแลเขาไม่ได้เลย
ใคร
โอ้โห แรงไป
ไอ้กุ๊กไก่
โอ้
ตอนนี้กลับแล้วครับ บ่าย 3แล้วครับ มาตอนเที่ยง ก็ดึงไป 4-5 โตครับ ได้ตัวเดียว ก็สิกลับแล้วเพราะว่ามีเด็กหน่อยมานำอยู่โดนบ่ได้ครับ มีเด็กหน่อยมานำไปส่งเด็กหน่อยก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาลองเบิ่งใหม่ครับน้ำมันแห้งหลาย บรรยากาศห้วยสมงครับน้ำแห้งหลายขนาดครับ ตีเบ็ดย่างลงไปได้เลยครับ ย่างไป แต่ก็มีตอดอยู่หรอกครับ